กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเอฟซีเบอร์ทถูกท่านที่คอมมาหับสุ่มส่องเบาเตซินพูดอุ้ยอุ้ยพูดยืนจึกอุ้ยเบิร์ลูกขนช้ำเดือดไปยืนจึกรอลาวนะลูกอยากลูกแล้วบริยานอนดึก จุดฮะจึดแล้วล ok ่ะเก่งๆทางนอกเห็ดยังนาะเสียงแฉะอยู่เบิ้งไปเบิ้งทางนอกก่อนอยู่ทางนอกในเห็ดเนาะอ่าใครเอาลูกเอาไว้ฮัลโหลฮัลโหลไอหยังอะไรนบนบนบไว้กล้องไว้กล้องวิตาวิตา เป็นบสบายดีก้องนะสบาบายดีเดอโดยชบายดีกออ้องสิเจ้าก็ว่าล่างาธาตุพี่น้องเอ้ยไปอ,อันนะซื้อาธาตุเข้ามาแล้วก็ชิล่างอนามัยไปพ่มพันยาโบมีนำ้ำมันโบมีน้ำน้ำแก่ไปแต่เหือดพี่อันนี้เขาเป่งน้ำประปาเปิดฉลดพูดถือใจแล้วเนาะนำตากแดด ออกไปชื้อมาไหวถาดกะพราะว่ันมือน่ออื่นยางให้กระเจ้าติดกระโหลกพันบอสื่อมาไหวเพราะว่าติดกระโหลกไรได้หัติดเอาถาดขึ้นแล้วเละจังติดกระโหลกเอาตีนถาดขึ้นไหวเฉลลิ้นนำบอกอืมันนี้ถาดแม่นายแกอันนี้นั่นถาดแม่นายแม่นายคำ เงินนั้นเพิ่นภาคมาแต่ม่กาเสดร้านเช้าเพิ่นน้องเช้าของยา่แก่นี่เพิ่นนั้นถาดมันดอกแล้วถาดลายปีแล้วเพิ่นนั้นภาคเงินมาให้เห็ดถาดไม่เห็ดเหือนไม่ให้เพิ่นเพิ่นนั้นภาคเงินมาให้อยู่มองนอกคพนเฮ่าก็เป็นเถื่อแห้งเพิ่นก็เป็นเงินเฮาก็เป็นเถื่อเป็นแหงเหาบ่มีเงินกะ เฮ็ดซอยกันพนฝากเงินมาให้ซื้อธาตุเฮ็ดธาตุให้เพิ่นไม่ชุดก้อนนะธาตุของแม่นายบัวช้อนแม่ของแม่ป้าทองฝานนอนนะอันนี้ของแม่นายแก่อีกแม่นายแก่แม่นายคัมแม่นายแก่ของยาแก่เขาอีกแม่นายเพิ่นให้อัน เด็กๆล่างอนามัยบอวิตอาอนามัยอนามัยใช่ให้กินขนมขนมกระเกียมไ้เลยเดนี่คนละก้อนนี่ขนมอย่าครัวให้ <c oughs> ับมาให้เพื่อนจ้างเด็กๆล่างล่างถาดนี่อนามัยนี่อนามัยแล้วบันออกไปพูดกับจังบอยเพราพอวัยุพุ่นโมมีนำ้ำ อันนี้เปิดน้ำสโรดล่างสบายโอ้ยมีแต่พูดดูดูพูดเซลอนเชลอนโอ้ยเห็งถึกใจแล้วเนาะเชลลอนอะลินน้ำเซลลอนลินน้ำพูดเอ้ยอุ้ย,ยลินน้ำตากแดดล่างเจดีภาษาไทยพาษาเอิร์นว่าเจดีเนาะบ้านหาเอ,อาาิร์นว่าธาต ถัดใส่ดูอยูถ่ายคอนเสิร์มาเจดีอืมล่างแถวอันอนี้มันเป็นห้องนะได้ลู้ตัวเป็นห้องนั่นอาเช่นล่อนเห็ดแล้วคนอ้าวอุยเฮิอแตกกตุ่มบวีตาวิตาต้ากัมาลินน้ำเช่นลอนเชลอนกับมาลินน,ลน,ลน,น,น้ำวีตา้า มาได้เห็ดเวกตีลูกเช้าไม่ดีอะพีมาทำบุญช่วยกันเรากะเนาจะที่จ้างขนมนี่ขนมกับเกี่ยว้ให้เลย <c ười> ไฟล่างอลไรก็สิจ้างขนมขนมกับขนม,นขนมยาขูว้ห้แต่เหมือนนะไปเอาดเข้าวทาดว้ ถึกใจเลยเนาะเช้าใบม่อนว่าล่างและซ้ำอันซ้ำอันกังให้ซ้ำกอดบอกเนี่ยนะบอกเอ้าล่างล่างเอาฉีเป็นผู้ขุ่มผู้เบิกล่างกันค่ะล่างหอมโรดโรดกับไปบุกขี้ตุ่มอ่เฮ้ยโอ้ยทางกับมีตะคุ่ม อืไปค้นดินได้หวานไงกะหวานเนี่ยไปค้นดินค้นดินเข้าเทพผื่นนะเทตอสีผ่ดเดี๋ยว <c oughs> พูดดูดูมีแต่คนดูดู <c oughs> องางามันจะงามมันจะูนงา ลูกเช้าไม่ได้กคนน้องวิต้าโมนบัตเช็ดลอดโอ้สะอาดแล้วบอสะอาดแล้วบอฮึผู้มักและคนมาคนนะเสื้อดำนะ มักลิ่นน้ำมัวว่าในกรอาบน้ำยู่ในหน้าบ้านเปิดน้ำบ้าขเฮิงหลินมาทางนี้พันโนนทางนี้พันโนนไปจะแม่ไปเห็ดเวกนะโอ้โก้ยโชขีโพนด,ดึง้องแน่คีโพนจ้ะ <c oughs> อากูอกยอากูอย อากุยเจ้าคืออารมณ์ดีแท้ค่อยบๆได้เป็นคนขี้องเด้อเพันวะเฮาอะอากุยอากุยคนฉันได้จบคาแล้วเข้มทีสามแล้วเบ่ะน่ายยันในนี้บ่ได้ละหาย้แหละใกล้แล้ว แต่จริงก็เป็นมื้อนี่แล้วพอวันเป็นวันเช้ามันยังไม่ได้ไปชักซ้ำเนี่ยไปอีแล้ววันจันทร์พคนชิคเอาในเมืองอีกแล้ว,อ,ว,าอ,อ,ลวอากุยอากุยอากุยน่าน้าโอ้ยลิ้นจะน้ำลายพี่น้องเอ้ยฝนชิตกบ่โอ้อโอว่าน้าก็พาดังหึงห่งหึ่งหัวโต๊กช้ มื่อเช้าเนี่ก็ดังแต่เช้าๆเปิดธรรมะก็จนปิดผ้าดังฮึ่งๆเฮยดังแต่เดิกผู้แต่สี่หมงผัวน่อสี่หมงนะเม่อเช้านะล่างอีกรอบบอน้าล่างล่างให้มันแล้วจะน้อยก็เอาออกไปเอาหลุงไม่ปะเนี่ ได้วแล้้ออเดปุนาก็ะใหม่แล้วได้อีกแห่งงานเพิ่มหนึ่งใหม่แล้วปุนานี่เช้ากกไม่ดีอเ,เออมาลินหนำตากแดดหนิมามากพูดเออชาปุนาเป็นเช้าแล้วเกิดไปเดียวกับเชา้ามวยฝ้า ลกกเอเ,เมดี้เพิ่นร้านช้าบอติชินลูกน้องชาวเพิ่นอ้าวช่วยกันช่วยกันสิจ้างขน,นขนมนี่ขนมนี่ขนมน่ะนีะน่นี่คุดีโดดน,นะฮะเหลือสิจ้างขนมฮะเลือบอกคุณนะอย่าได้แต่เงินบม่มีแล้วเงินกะ กินกินขนมไปก่อนโอนเลขว่าชื่อผจักทึกเมยโอนแล้วบอกมวยล่างแล้วบอกแนมมานาตี้ลุงเห็นแล้่เสรหลอดบอกเสียมหนังโอ้ไปอ่านมาดูนี่เนี่ยคือนายคุมนี่คือนายคุมมา บายดีสบายดีทุกคนไอเลมอนไอเลมอนเอตาเจ้า <c> ห <oughs> <c oughs> ันเนาะตาเจ้าหันเนาะเพื่นนุ่งกระเงยแล้วนะคุณดีว่าไรเคะเงยายกะบอกนุ่งเคะเงยายก็พอแล้วเนาะ เจ้าชู้เลีว้วคตาตาตาเจา้นาน้าอ้ววผมเจ้าหน้าคือคนเหม็นนี่นะผมเจ้าหน้าเบิคุเออบาทในเฮ็ดแล้วเจ้าบาทในเฮือซาดเจ้าบาทเฮือ มวนมวนขาเจ้ามวนมวนแล้วมวนแล้วก็เจ้าเออพอจื่มนมูอน้อยๆดื่มนมูพนนังเบิงอยู่นี่อมวนมวนเจ้าชงการบไลิบอมนบ่ตะ เย็นดิเนาะโหบ้าบาบาอยาบ้ขบวะอาคเจ้าดอกอยาเลยอุ้ยมอนเจ้ากะโหสงการเป็นากาคเจ้าลิ้นโว้ยเจ้ารถจืนที่บอก วิตาบบไลบอเอาแกให้น้องแน่น้องก็อยากไรลูกอุย้ยคอ,อโอ้ไลข้อแกบ่แกบ่แกน้องมาันตนี่เขาจบคลิปไวเพียงเท่านี้พบพ่อกันคลิปหน้า,ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบัตเตร์ชินเด้เลยพี่น้องสบายดีอ่าสบายดีนะตีลากล้องลากล้องสบายดีป้าลุงวิตาส,าด,ตาาสาดีป้าาลุงบยบาย บายบายสบายดีป้าลุงเหรอบายบายบายในต้ปูนาอยู่ใกล้ๆบ๊บายบาย